ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช้อปลุคที่ไลค์ครบทุกสไตล์ที่ LazLOOK EP สอง เจนนี่ปาหนันค่ะ
โยชิรินดาค่ะ
And Anchilee Scott Chemist Thailand บอกเลยนะคะวันนี้ชุดยิ่งใหญ่ฉากยิ่งใหญ่ พร้อมฉลองเดือน Pride Month นะคะ เดือนนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายกิจกรรมที่มีความหลากหลาย
อืม
พร้อมยอมรับความรักที่มีหลากหลายเหมือนกันค่ะ
กิจกรรมเยอะแยะนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินขบวนอะไรต่างๆเจอกันได้ในปีนี้นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ เป็นเทศกาลที่ทุกคนเนี่ยได้เป็นตัวของตัวเองกันสุดๆเลย เดี๋ยวนี้นะคะ สังคมเราเปิดกว้างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะ บอกเลยว่าขอแค่เรามั่นใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเราเองค่ะ แค่นี้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุข ดูอย่างพวกเราสามคนสิคะ
ถูกต้องสังคมเปิดกว้างหน้าผากพี่เจนนี่ก็เปิดกว้าง แต่วันนี้ไม่เปิดมานะให้สังคมเปิด อ่ะซึ่ง LazLOOK ของเราวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาสนุกกับการหา inspiration จากเทศกาลเฉลิมฉลอง Pride Month นั่นเอง เราจะมา Mix and Match Create ลุคปังในแบบที่ใช่และมั่นใจในตัวตนนะคะให้พร้อมไปเฉิดฉายสไตล์ตัวมัมตัวแม่และในช่วง Pride Month ค่ะ นี่เก้าอี้มาแล้วนะนั่งกันก่อนเลยมาพวกเรามา
ใช่ค่ะแม่
เอาเหรอผิดเหรอเชิญทุกคนนั่งได้นะคะอ่ะก่อนจะเข้าเรื่อง Pride Month นะคะอยากรู้ว่าปกติแล้วทั้งสองคนเนี่ยแต่งตัวแนวไหนสไตล์ไหนกันบ้าง
ของหนูเนี่ยก็จะเป็นสไตล์หวานๆเก่าๆหน่อยแม่
แต่ติดแซบงา
ก็หวานบ้างแซ่บบ้าง
แอนล่ะ
ของแอนนะคะ แอนจะเป็นคนชอบแต่งสายฝอ จะมีความเท่ๆ ความ cool แต่ว่าต้องมีความเปรี้ยวด้วย
ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนใน LazLOOK ก็คือเข้ากับฉันหมด บอกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสายเกาสายฝอหรือสายไหนๆนะคะเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าหาง่ายมากอยู่ที่ปลายนิ้ว ไหนไม่เห็นมีเลย
ครับสักสักสัก
เอาเอาไปจิ้มนะคะ ไม่ต้องเดินหาให้เหนื่อยให้ร้อนเลยนะคะ ง่ายมากกับนี่เลย LazLOOK แหล่งรวมแฟชั่นไอเทมฮิตในแอป Lazada นะคะ ใครที่อยากช็อปง่ายมากแค่เข้าแอป Lazada นะคะ แล้วกดไอคอน LazLOOK นะคะ เข้าไปปุ๊บหรือว่าพิมพ์คำว่า LazLOOK นะคะ ในช่องค้นหาได้เลย ไม่ว่าจะได้ลุค inspiration จากที่ไหนนะคะ เสื้อผ้า accessory สุดฮิต แบรนด์ดังใน ไอ จี ก็มีสินค้ามากมายหลากหลายสไตล์ในราคาที่ใช่สำหรับคุณนั่นเองอืม
เดี๋ยวจะบอกว่ารีบไปช็อปรีบไปตามกันเลยนะคะ นอกจากจะได้ของนี้แล้วเนี่ยยังมีคูปองส่งฟรีแบบไม่มีขั้นต่ำแล้วก็รับเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกวันไปอีกค่ะ
ลอและไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ตัวมัมตัวแม่ขาช็อปนะ เตรียมกดแฟชั่นไอเทมเด็ดลงตะกร้ารอไว้ได้เลยนะคะ ความพิเศษสุดๆกำลังจะมากับ
LazLOOK Big Fashion Sale.
วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ June this June นะคะ เขาลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่พอนะคะ แถมยังได้รับเงินคืนสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับคูปองส่งฟรีแบบไม่มีขั้นต่ำอีกด้วย ลดจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้คุ้มสุดๆ ขาช็อปห้ามพลาดเด็ดขาด ถ้าพูดถึงแฟชั่นในเทศกาลนี้นะคะ ส่วนใหญ่เรามักจะเห็นการตัวที่เป็นสีรุ้งใช่ไหมอืม
นี้เลยค่ะ
แบบนี้ ซึ่งสีรุ้งก็คือสีที่อยู่บนธงที่เป็นสัญลักษณ์ของความหลากหลายทางเพศนั่นเอง คนส่วนใหญ่ก็จะเอามาเป็น inspiration ในการแต่งตัว แต่รู้กันไหม ว่าพี่ป่วยอยู่ เจ็บออดออดแอดแอด อ๋อไม่เกี่ยวเหรอแต่รู้กันไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีธงสีอื่นที่แยกย่อยไป เขาเรียกว่าเป็นสีสัญลักษณ์ของ gender ต่างๆด้วย ซึ่งเราสามารถนำสีของธงพวกนั้นเนี่ยมาเป็นเป็นอะไรคะ
Inspiration.
มันเอามาเป็นแบบเขาเรียกว่าเพิ่มความสนุกแล้วก็เพิ่มสีสันใหม่ๆในการแต่งตัวในช่วง Pride Month แบบนี้ได้อีกด้วยนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันไหมธงแต่ละธงเนี่ยมีธงอะไรบ้างและสีสันเป็นยังไงบ้าง
อย่ามาค่ะ เริ่มเลย
เดี๋ยวพี่มาพี่วิ่งไปเอาก่อน เชิญค่ะ โอเคนี่อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะ เราจะได้เห็นธงสีรุ้งต่างๆนะคะ แต่เดี๋ยวเจนนี่จะมาโชว์ให้ดูกันนะคะ ว่าธงแต่ละ gender เนี่ยมีสีอะไรบ้าง เริ่มที่ ไหนอะ อยู่ด้านหลังเหรอ อ๋ออยู่ด้านหลัง เอ้า อ๋อนี่ อันนี้คือธงของตัวแทนเกย์นั่นเองก็คือบุคคลที่เป็นเพศชายแล้วก็รักเพศชายด้วยกันหรือที่เรียกว่าชายรักชายนั่นเองธงแบบที่สองนะคะ นี่ อันนี้คือ bisexual นั่นเองนะคะ ผู้มีรสนิยมแบบนี้เนี่ยจะรู้สึกดึงดูดทั้งเพศเดียวกัน และก็เพศตรงข้าม เรียกว่าไม่จำกัดขั้วว่าจะเป็นชายหรือหญิงนั่นเองนี่ มา gender ต่อมานะคะ นี่ อันนี้ใครพอจะเดาได้บ้าง
Pansexual
pansexual นั่นเอง จะเป็นบุคคลที่รักชอบได้ทุกเพศสภาพ เขาเรียกว่าเป็นแนวที่ไม่ปิดกั้นว่าคนรักเนี่ยจะเป็นเพศอะไรนั่นเองเนี่ยต่อมา gender ที่สี่นะคะอ่านี่เป็นธงตัวแทนของ transgender นั่นเองก็คือบุคคลข้ามเพศซึ่งมีอัตลักษณ์ทางเพศไม่ตรงกับเพศกำเนิด เช่น ผู้ชายที่รู้สึกว่าตนเองเป็นผู้หญิง หรือว่าผู้หญิงที่รู้สึกว่าตนเองเป็นผู้ชายนั่นเองนี่ สุดท้าย นี่ ธงสุดท้ายนั่นก็คือเลสเบี้ยนนั่นเองนะคะ เป็นบุคคลที่เป็นเพศหญิง แล้วก็รักเพศหญิงด้วยกัน หรือว่าหญิงรักหญิงนั่นเองนี่
เราต้องบอกนะคะว่าสีธงแต่ละสีก็คือสวยงามมากๆ
ถูกต้องนี่จริงๆมีแยกย่อยไปอีกเป็น สามสิบถึงสี่สิบ ธงเลยนั่นเอง มันแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายในสังคมนะคะ ซึ่งเราทุกคนล้วนมีความแตกต่างกัน แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคะ ก็ขอให้มั่นใจและเป็นตัวของตัวเอง ที่สำคัญไม่ทำให้ใครเดือดร้อนมันคือสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองอ่า โอเคมาเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเนี่ยมา create look จากสีธงที่อยู่ตรงหน้าของเราตรงนี้ดีกว่า มา ให้แต่คนเลือกเลยว่าจะแต่งตัว create look เนี่ยออกมาตามธงของสีไหน gender ไหน
จริงหนูคุ้นชินกับ transgender นะคะ แต่หนูขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน
อืม อืม
แอนขอสีธงนี้ค่ะ เย้ go gay
แล้วอย่างนี้จะ mix and match เสื้อผ้ายังไง
ก็อาจจะเป็นเสื้อกล้าม crop นิดหน่อยค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นกระโปรงยีนนะคะให้ดูแบบซุกซนนิดนึง
อืมอ่ะ อืม อ่า
แล้วก็อาจจะเป็นหมวก หมวกอาจจะเป็นสีเหลืองออกพาสเทลหน่อยๆอ่า
อ๋อ
แล้วก็จะอาจจะเป็นรองเท้าส้นสูงที่
โม
match กับหมวกค่ะ สีเหลืองเหมือนกัน
อ่า
ของแอนนะคะ หนูจะเอาเป็นสายฝอ
อืม
อย่างแรกคือมันมีหลายสีที่เรา mix and match ใช้ด้วย
อืม
แล้วแอนเป็นคนที่ชอบสีเขียวมากๆทุกชิ้นที่ใส่ต้องมั่นใจรับรองว่าปังของแอนก็น่าจะเป็นเสื้อ
อ่า อืม
crop รัดรูปที่แอนชอบ
อ่า เซ็กซี่หน่อย
ว้าวๆหน่อยแล้วก็กางเกงยีน I love กางเกงยีน
อายี
แล้วก็ผ้าใบค่ะ
อ่า อ่าถูกต้อง
ผ้าใบ ก็ต้องมีกระเป๋าด้วยค่ะ
อ่า จะบอกว่าทุกลุคที่พูดมาเนี่ย LazLOOK มีหมดเลยจะสายหวานสายเปรี้ยวสายเท่ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวสายไหนนะคะเขามีให้เลือกครบทุกสไตล์กันแบบฉ่ำๆบอกเลยนะคะว่าวันนี้จะมาให้แบบพูดลอยๆเนี่ยก็ไม่ได้นะคะเราต้องเอามาโชว์ให้ดูนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราขนเสื้อผ้าจากหลากหลายแบรนด์นะคะที่มีอยู่ใน LazLOOK นะคะมาแบบจัดเต็มขนมาแบบเยอะๆนะคะให้ทุกคนเนี่ยมาทำอะไรสนุกๆกันดีกว่าเนาะ
ยังไงอะแม่ คืออย่าอย่าแกล้งนะอันเนี้ยก็คือกลัวมาก กลัวแม่แกล้งหนูมาก
ฉันคนแรกจะจัดชุดแก่
หนูขายสวย
เอาเหรอ ไม่ต้องห่วงเจนนี่อาจจะแกงแต่ว่าถ้ามากับ LazLOOK ไม่มีคำว่าแกงแน่นอนนะคะรับรองว่ามีแต่คำว่าเก๋เป็นความเก๋เท่านั้นนะเมื่อกี้แต่ละคนเลือกธงเองแล้วเนาะวางลุคตัวเองเล่นๆแล้วเรามาดูแบบวัดกึ่นกันหน่อยดีกว่ามะแบบ โจทย์คือให้ทั้งสองคนเนี่ยผลัดกันเลือกเสื้อผ้าเอา inspiration จากธง gender ต่างๆที่เราพูดถึงกันไปนะคะมา mix and match นะคะ create ลุคสุดปังนะคะให้เป็นลุคที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็เฉิดฉายในงาน Pride แบบจึ้งๆด้วย โจทย์นี้เป็นยังไงบ้าง
สายฝอไม่น่าจะยากค่ะ
อ่า
ขอพูดตรงๆ แอบตื่นเต้น
อืม
คืออยากแต่งพี่โยมาก แต่ว่าไม่ชินกับสายแบบเกาหลี
อ่า
ก็หนูจะทำให้เต็มที่
อ่า งานทั้งคู่พร้อมกันหรือยัง
พร้อมค่ะแม่
ถ้าพร้อมแล้วไป LazLOOK Room กันเลย ยังไงยังไงยังไง เดี๋ยวฉันเลือกให้ตัวเองก่อนเนาะ อ่ะ เห็นแล้วมันอยากได้อ่ะในเมื่อ LazLOOK อยู่ตรงนี้แล้ว ช็อปเลย เออ อันนี้มันน่าสนใจนะ โอเค
น่ารัก
เกี่ยวไหน
เสื้อลังการกระโปรงก็ต้องเบา
หาแป๊บนึงนะฉันจริงจังกว่าโยชิและแอนนี่นะ
สีชมพู สีชมพู สีชมพูอยู่ไหน
เอออันนั้นแม่อันนั้นแม่
อ้า โอ้ย
หรือจะเป็นฉันหรือหรือจะเป็นฉัน
หรือว่า
อุ้ย ก็เข้านะเนี่ยหวานหวาน
โยดูมีสติมากกว่าตอนนี้นะคะดูว่าแอนคือดูลุกลี้ลุกลน
หนูจริงจังเพราะหนูรักแฟชั่น
อ่า
หนูกลับเอาเสื้อนี้ต้องมั่นใจในสิ่งที่เราเลือก
เอ๊ะ มาช่วยไหม
พี่โย หนูเลือกให้แล้วเร็วๆ
เหลืออีกสิบ เก้า หมดเวลา ไม่รู้แหละ ถือว่าหยิบมาแล้ว เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแต่ละลุคที่ทั้งสองคนเนี่ย create มาแล้วนะคะให้กับอีกหนึ่งคนเป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มที่แอนชิลีก่อนเลยละกัน
ชนะ
เย้
ลุคก็เป็นแบบมีแขนนะคะ พุ่งๆเหมือนแบบหนูเห็นพี่โยชอบแบบหวานๆน่ะแต่ว่าตะเกียได้ยินพี่โยบอกว่าพี่โยชอบใส่กระโปรงหนูก็เลยต้อง
อ่า อ่า
match กับกระโปรงแล้วก็ให้แบบมันเข้ากันได้อย่างสวยงาม
นี่ มาดูของโยชิกันต่อ
น้องแอนบอกน้องแอนชอบสีเขียวใช่ไหมคะ
อืม
อย่าง อย่าง
ไม่มี ไม่มีมานะ
แต่ว่านางแบบระดับน้องแอนก็คือเอาอยู่ทุกชุดอยู่แล
ถูกต้อง
้ว
เป็นลุคนี้เลยนะจ๊ะ
นี่ค่ะชุดชมพูกับกระโปรงสีน้ำเงินค่ะ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่าลุคที่ทุกคนแต่งมาเป็นยังไงไปดูกันเลย
You give me feelings I never felt before. Now I lost my mind waiting for you to make up your say, I can't help it. I wanna be with you all the time.
Soul Chaser. Soul Chaser.
บอกเลยบอกเลยว่า complete look ของแต่ละคนนะคะจึ้งมากเลิศมากจริงๆดู
อ๋อก็คือว่าเกมนี้มีผู้เล่นกี่คนคะสองหรือสามสรุปว่าคือเต็มกว่าลูกสาวอยู่ค่ะแม่ขอบอก
มันอดใจไม่ไหวเนาะมาเห็นตอนพวกเธอเลือกกันฉันก็รู้สึกว่าสนุกนะแถมที่สำคัญเสื้อผ้าจาก LazLOOK ก็คือสวยๆทั้งนั้นเลยก็เลยแอบหยิบมาลองใส่แล้วก็แบบเฮ้ยมันได้ว่ะ
แต่หนูขอบอกนะว่าลุคนี้พี่เจนนี่ได้มาก หนูอยากได้เสื้อเพราะหนึ่งหนูอายุยี่สิบสาม สอง I am made in Thailand แต่ว่า
เอาดิเอาดิ แกะตรงแกะตรงนี้
ถอดเลย แต่ว่ามันเหมือนหายากมากอะเสื้อเนี้ย
หนูคะหายากอะไรคะ หัวหายากไปอีกค่ะ เสื้อผ้าที่เราใส่กันวันนี้จะบอกว่าทุกชิ้นมีอยู่ใน LazLOOK แน่นอนถ้าอยากได้ชิ้นไหนหนูเข้าไปดูได้เลยจ้า หยุดอย่าเพิ่งเดี๋ยวจะบอกว่ามันมีทางลัดแบบหาง่ายสุดๆด้วยนะ ใน LazLOOK เนี่ยเขามี Image Search นะคะฟังก์ชันการค้นหาสินค้าเวลาไปเจอเสื้อผ้าหรือไอเทมที่ถูกใจนะคะและไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนเนี่ยในการค้นหาก็คือง่ายมากๆเลยนี่เข้าไปเลยนะคะนี่ในแอป Lazada นะคะกดไปที่รูปกล้องตรงช่องค้นหานะคะแล้วก็ง่ายมากถ่ายรูปเลยอย่างที่นี่
อันนี้ชุดชุดหนูสิแม่
อืม หนึ่งสองสาม ถ่ายแชะปุ๊บ ขึ้นมาเลยนะจ๊ะแถมมีแบบใกล้เคียงให้เราเลือกอีกเพียบเลยนะคะแล้วก็ยังมีราคาโชว์ขึ้นมาให้เราพร้อมช็อปได้เลยนี่ จำได้ไหมคะแอนชิลีว่าฟังก์ชันนี้เรียกว่าอะไร
Image search.
เขาพูดอะไรอ่ะ
Image search
Image Search อ่า เลิศมากใช่ไหมโยชิ
เลิศมากค่ะง่ายมากจะบอกว่าสมัยนี้นะคะการช้อปปิ้งเสื้อผ้านี่มันง่ายแค่ปลายนิ้วจริงๆค่ะแม่
เห็นไหมล่ะทั้งง่ายทั้งได้ของสวยถูกใจนะคะ ดูลุคของพวกเราสามคนนี่สวยมั่นใจเพราะไปเฉิดฉายที่ Pride Parade แล้วเนี่ยเออพูดถึง Pride Parade เหมือนเคยเห็นทั้งสองคนนี้ไปไปร่วมงานมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ของของโยโยไปที่ไหนอะไรยังไงมาบ้าง
ล่าสุดก็คือไปที่ไทยนี่แหละปีที่แล้วแต่จะบอกว่าประทับใจเวลาเราไป
อืม
Pride ที่ต่างประเทศคือจะเปิดมุมมองต่างๆของแบบต่างประเทศว่าเขามีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน
อืม อืม
แล้วก็สองฝั่งทางคือทุกคนต้อนรับมากคือตอนแรกอะที่ไปอะยังไม่ได้เปิดกว้างมากแล้วเราไปในนามของมิสทิฟฟานี่ตอนแรกเหนื่อยแน่ๆเดินแบบเกือบสิบกิโลบนส้นสูง
อืม
แต่พอไปแล้วอะเรารู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจแต่ละแบบรัฐก็เขาก็จะแบบเตรียมตัวมาเราก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะแล้วก็สองฝั่งทางเลยแล้วเราก็ถือป้ายของแบบ transgender เราละมุนนีมากจนเขาไม่เชื่อ เขาแบบอุ๊ยทำไมแบบเหมือนผู้หญิงขนาดนี้แล้วเขาก็ให้ความต้อนรับไปอย่างดีแล้วพอแบบชมเราเยอะๆเราก็รู้สึกเหลิงไงก็เดินไปค่ะสิบกิโลไม่นั่งเลย
เหมือนฉันเลยอะรู้สึกเหมือนกันเลย
ใช่
เขาก็ไม่เชื่อ แต่งเหมือนหญิงแล้วเขายังไม่เชื่ออีกอะ ของแอนล่ะแอนที่ตอนนั้นไปร่วมงานที่ไหนอะไรยังไงมาบ้าง
แอนไปงานที่พัทยานะคะ ปีที่แล้วแต่ต้องแต่ว่าต้องต้อง
อ่าเพิ่งจัดเลย
correct นิดหน่อย ไม่ได้ชื่อแอนชิลีตอนนั้นชื่อแอนจลือ
อ๋อ
น้อยแอน
ก็เป็นประสบการณ์ที่ที่แบบทำให้ตาแอนแบบเขาเรียกว่าอะไรตาสว่างเหรอคะแบบ open my eyes มาก ๆ เพราะว่าไม่เคยไปงาน Pride นั่นเป็นเป็นงานแรกที่แอนไป
อืม
แล้วคือเห็นแบบความภูมิใจของทุกคน ความที่ทุกคนแบบยอมรับแล้วก็พร้อมฉลอง Pride Month อย่างเต็มที่คือสนุกมาก ๆ จัดเต็มมาก ๆ ร้อนมาก ๆ แล้วชุดแอนก็คือแอนมีปีก ไม่ใช่ปีกปีกเป็นธง Pride นะคะ
คืออยากถามเลยว่าคอนเซปต์ชุดที่แบบที่ใส่ไปตอนนั้นน่ะคือคือคิดอะไรยังไงมามาจากอะไร
ก็คือแอนอยากแต่ง drag มานานมาก
อืม
ๆ อยากแต่ง drag ที่ modern ที่เหมาะกับแอน ที่แอนเป็นตัวของตัวเองได้ แต่ว่ายังฉลอง Pride Month ได้อยู่
อืม
ทีมก็เลยจัดเต็มเป็นแอนจลือนะคะ แล้วก็มีธงที่ยาวแบบแอนเขาบอกยาวจนรถเหยียบอะรถเหยียบแล้วแอนถอยหลังอย่างเงี้ย
แล้วเดินไม่ไปอ่ะแอนเดินอยู่อย่างเงี้ย
แอนนั่ง แอนนั่งแบบไม่มีเข็มขัดไม่มีอะไรเขาให้นั่งบนเบาะตรงข้างบนรถอะแล้วเวลารถข้างหลังมันเหยียบแอนถูกกระชาก
ของโยชิชุดที่ใส่ไปคือเป็นชุดชุดชุดที่ประกวดหรือเปล่า
เป็นชุดราตรีค่ะที่แคนาดาแต่
อืม
ไต้หวันเนี่ยก็คือไปกับพวกพี่ๆเหมือนกันแล้วก็ไม่มีทีมก็เลยเอาชุดที่เบาและใหญ่ก็อาจจะเป็นชุดแบบว่าฟองน้ำยาวๆไม่หนักมากแล้วก็แบกแบกไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าส่งความหวานละกันไม่ได้จัดเต็มมากแต่ก็แบบเด่นอยู่
อืม อ่า
ว้าวว้าวสุดๆ
เด่นเด่น ตอนนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าชุดที่แต่ละคน create ให้กันเนี่ย นอกจากจะสวยแล้วเนี่ย มันจะตรงโจทย์ inspiration ที่เลือกกันมาหรือเปล่า เริ่มที่แอนชิลีก่อนแล้วกัน ชุดที่แอนชิลีใส่อยู่คือชุดที่โยชิเป็นคน create ให้นี่
ค่ะชุดนี้นะคะหนูก็มี inspire มาจากธงของ bisexual ค่ะ
อืม
ก็จะมีสีชมพูนะคะสีน้ำเงินแล้วก็ตัดด้วยม่วงแบบนี้ค่ะ คือด้วยลุคโมเดลเนี่ยเขาก็จะมีความเซ็กซี่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็คือพอใส่แล้วเนี่ยรู้สึกว่า
เธอเธอเกินคน present เธอเกินคน present ไป
ใส่แล้วรู้สึกว่าคนส่งชุดชุดส่งกระเป๋ากระเป๋าส่งรองเท้า
แต่รองเท้าไม่ต้องส่งมานะ อ่า นี่เป็นชุดที่โยชิเลือกให้ create ให้แอนชิลีนั่นเอง ต่อมาเป็นชุดที่แอนชิลี create ให้กับโยชิบ้างดีกว่า inspiration มาจากธง gender ไหนคะ
ชุดนี้นะคะ inspiration มาจาก transgender นะคะ
อืม
แอนคิดว่าพี่โยเป็นคนที่หวานน่ารัก
อืม
และแอนก็เลยอยากให้พี่แบบใส่อะไรที่มันมีความหวาน มีความเกาหลีนิดนึงนะคะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่ายังโชว์นิดนึงให้มีความเซ็กซี่ แต่ถ้าแขนมันปิดไปเยอะแล้วเราก็ต้องเปิดขาอย่างนี้ กระเป๋าก็เข้ากับกระโปรง รองเท้าก็เข้ากับเสื้อ ครบไปหมดเลยค่ะ
ส่วนชุดพี่นะคะมาจาก Transformer นะคะก็คือเป็นรถนะคะ จริงๆ คือถ้าพูดตามจริงคือนี่ inspiration มาจากเอ่อธงของ pansexual นั่นเอง ชมพูเหลืองฟ้าเอง อ่ะปกติแล้วถ้าเพื่อนเลือกชุดให้เราเนี่ย มันไม่ใช่ออกมาจาก feel เราไง ชุดที่แต่ละคนเลือกให้ใส่เนี่ย รู้สึกมั่นใจไหม
คือด้วยความที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าชอบสไตล์น่ารักแล้วก็น้องแอนเนี่ยก็เลยเลือกสไตล์น่ารักมาให้เรารับรองว่ามั่นใจแน่นอน
อืม อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็แอนเป็นคนชอบเสื้อ crop อยู่แล้วก็ต้อง crop สุดๆไปเลยค่ะ มั่นใจมาก
วันนี้ถือว่าทั้งสองคนได้ลุคใหม่ที่เพื่อนเป็นคนคิดให้นะคะ พร้อมที่จะไปเฉิดฉายกับช่วงเทศกาล Pride Month แล้วเนาะ ย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับใครที่ชอบเสื้อผ้าที่พวกเราใส่อยู่ตอนนี้นะคะ หรือไปเห็นลุคไหนแล้วก็ชอบมากง่ายสุดๆ สามารถใช้ฟังก์ชัน
Image search
แค่กดแชะเดียวนะคะ เท่านั้นแหละ item ที่ทุกคนต้องการหานะคะ ก็จะขึ้นมาให้เลือกเลยนะจ๊ะ แถมเขามีแบบใกล้เคียงให้เลือกอีกเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญโชว์ราคาให้เราได้ช็อปกันเลย
รับรองว่าช็อปสนุกช็อปเพลินมาก เพราะ LazLOOK เป็นแหล่งรวมแฟชั่นไอเทมฮิตชวนทุกคนมาเช็คไอเทมใหม่กับราคาที่ใช่ได้ทุกวัน
ได้ทุกวันเลย
แล้วทุกคนนะคะก็สามารถมาช็อปลุคที่ไลค์ครบทุกสไตล์นะคะที่ LazLOOK กันได้เลยนะคะรับรองว่าคุ้มแบบจุกๆแน่นอนเพราะมีทั้งคูปองส่งฟรีแบบไม่มีขั้นต่ำแล้วก็รับเงินคืน
เพราะว่า เออ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกวันไปอีกด้วยค่ะ
ลา ต้องย้ำชัดๆกันอีกสักรอบนะคะ กับความพิเศษสุดๆ ที่กำลังจะมากับ
LazLOOK Big Fashion Sale
วันที่ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังได้รับเงินคืนสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญนะคะ ยังได้รับคูปองส่งฟรีแบบไม่มีขั้นต่ำอีกด้วย ตั้งแจ้งเตือนไว้ในโทรศัพท์ไว้ได้เลยนะคะเจนนี่ตั้งเรียบร้อยแล้วอ่า
จะได้ไม่พลาด
ใน LazLOOK นอกจากมีไอเทมเด็ดๆ โปรดีๆ เขาก็มี inspiration หลากหลายแนวให้ทุกคนได้เลือกแต่ง ลองกดเข้าไปดูกันนะคะ
อ่าชอบลุคไหนก็กดใส่ตะกร้าได้เลยนะคะ รับรองว่าสวยมั่นใจแบบแอนแน่นอน วันนี้นะคะต้องขอบคุณทั้งโยชิแล้วก็แอนชิลีนะคะ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในเทศกาล Pride Month นะคะ พร้อมกับมา create ลุคสุดปังให้กับทุกคนสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้นนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณ LazLOOK นะคะ ที่ให้พวกเราได้มาแต่งตัวสวยๆ แล้วก็ได้ทำอะไรสนุกสนานกันแบบนี้
หลังจากดูพวกเราแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปช็อปกันต่อได้นะคะ ที่ LazLOOK นะคะทุกคน
แน่วันนี้วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปกดไอเทมเด็ดใส่ตะกร้ากันนะคะ รอ LazLOOK Big Fashion Sale นะคะ โปรดียั่วใจเหลือเกิน ไปช็อปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
Get dangerous.